แม่ช่วยเช็คหน้าหนูหน่อยสิว่าหนูต้องทำอะไรบ้าง
อายิ้มอีกทีหนึ่งโอ้โหยักษ์พยันนี่จิ้มไปให้หมอดูหันไปให้คุณวิทย์ดู
หัวเราะอะไรกันน่ะแม่ยิ้มสิโอ้โห ไม่ต่างกันเลยของแม่นิดเดียวนะ
ไม่เยอะหรอ
ไม่เยอะหันไปให้หมอ หมอคะหมอขวดค่ะสวัสดีค่ะหมอบอส
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มีคนทักว่าแม่แขกสวยกับหนูอะค่ะหมอช่วยฉีดโบท็อกที่หน้าหนูหน่อยได้ไหมคะหนู mark ไว้แล้ว
หมอช่วยดูตำแหน่งหน่อย
เอาเอาตรงที่ mark เลยครับ
ใช่ค่ะหมอ
แล้วกากบาทนี่จะทำอะไรไว้
ผิด
ฉีด
ผิดคือ
ฉีดผิดที่ ไหวไหมคะ
อันนี้ก็ ไม่ไหวก็ต้องไหวนะ
ไม่ไหวสักกี่แกลลอนถึงจะอยู่คะ
ครับ
ขอตาเหลือกๆคิ้วตึงๆทุกสิ่งอย่างต้องตึงยกเว้นหูค่ะแม่คะจะเอาสวยถึงชาติหน้าเลยนะคะเอาชาตินี้ให้รอดกันค่ะให้มีผัวก่อนนะคะ
ขอเด็กๆน่ารักน่ารักดูไม่โป๊ะไม่ใช่ว่าดูมาจากปากซอยก็รู้ว่าเป็นกระเทยไม่เอานะคะ
ต้อง ได้ไหมคะหมอถึงกับถอนหายใจ
โอ้ถ้า ถ้าเยอะมากอาจจะตึงมากนะครับ
อ๋อไม่ติดค่ะ
หู
happy
<laughs> โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะพบหมอที่เสรีไทยนะคะอยู่เราอยู่กับร่างอาจารย์ใหญ่นะคะซึ่งเป็นยีน
เดี๋ยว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 ฉันละค่ะ
อ๋อหลับคุณหมอกุ๊กไก่นะคะซึ่งทุกวันจะเป็นป้าแม่บ้านอยู่นิ่งๆนะคะอาจารย์ใหญ่ต้องนอนนิ่งๆค่ะเดี๋ยวของน้องแพมเนี่ยขอยังไงก็ได้ให้สวยกว่าอันนี้ค่ะ
ค่ะ งั้นไม่ต้องทำอะไรค่ะ สวยกว่าอยู่แล้ว
ห้ามพูดห้ามพูดห้ามเถียงห้ามหัวเราะห้าม
ห้ามพูดห้ามพูดแม่แขกตื่นมาคุยกับแม่แขกก็อีกแบบหนึ่งนะคะ
อันนี้อันนี้คือวางยาสลบพูดไม่ได้
หล่อนดูก่อนของแท้หรือเปล่าเอามาฉีดฉันน้ำเกลือหรือเปล่าหล่อนดูสิ
คือถ้าเกิดว่าไม่ผสมน้ำเกลือหน้าแม่ก็จะแข็งเป็นชายแท้
ทุกวันนี้เหมือนผู้หญิงเหรอ
เหมือนชายแท้ค่ะ
โอเคไม่ต่าง
แม่แขกเวลายิ้มเนี่ยจะมีเส้นนะริ้วนะบริเวณหางตานะที่แม่แขกกังวลเนาะสองข้างนี่นี่นี่เพราะเราใช้โบท็อกฉีดบล็อกได้นะแต่ตรงนี้ต้องฉีดปริมาณที่เหมาะสมมากไปก็
มันเปลืองค่ะ
<laughs> แล้วก็บริเวณหว่างคิ้วนะเวลาขยับคิ้วก็จะเป็นร่องๆนิดหนึ่งยกคิ้วโหนี่เป็นเส้นเยอะเลยนะ
โอ้ยแต่
<laughs> เส้นพวกนี้ครับปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะเป็นเส้นถาวรได้
ค่ะ ขอแบบยิ้มได้ตาไม่แข็งดูไม่วีนนะคะเพราะจริงๆเป็นคนอ่อนหวานน่ารักอยากดูนุ่มนวล
ได้ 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 คือการฉีดไม่ให้ตาแข็งคือเราฉีดให้มันจะมากเกินไป
อย่ามากเกินไปเท่ากับอย่า request หมอเยอะเกินไป
<laughs> โอเคเดี๋ยวไม่สวย
หมอคะฉีดหน้าแม่แขกจนมือสั่นขนาดนี้เนี่ยจะไหวเหรอคะแล้วฉีดหน้าหนูต่อเนี่ย
โอ้ยฉีดหน้าคนดังก็มีเกรงบ้างครับ
MadamPam ต้องใช้กี่แกลลอนคะหมอ
อันนี้น่าจะเป็นคันรถมั้งครับ
ห้ามพูดค่ะห้ามเถียงค่ะหมอปักลึกๆได้เลยนะคะมาดามหนังเหนียวค่ะกับเข็มก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
ครับผม
ชิดๆกันหน่อยกูบังหมอบอสเสร็จแล
เสร็จแล้ว
ค้รับ
วตรงไหนไม่สวยบอกเดี๋ยวมาทำอีกค่ะใครบอกว่าไม่สวยเหรอคะเอาตรงไหนมาไม่สวยเดี๋ยวกูทำอีกค่ะดังนั้นนะคะขอบคุณพี่หมอบอสมากนะคะสำหรับวันนี้
ทุกคน เออ วายอ
ครับยินดีครับผม
ที่นัชยาคลินิกค่ะถนนเสรีไทยค่ะรีบมาก่อนหมอมือสั่น
เสรีไทย หนังเหนียวแล้วค่ะหมอแทงกึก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 แล้ววางอกเลยนะ
ฝากตัวเป็นเมียน้อยเลยเหรอ
ได้เหรอ
อื
เออ
ม